กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีของอิตาลีนะครับ เคโมเนเซ่ครับเอาชนะด้านอเล็กซานเดรียไป2-1 เลจิน่าพ่ายกับทางด้านเบเวนโตนะครับไป0-3 บอร์เดโนเน่ครับเอาชนะด้านโฟซิโนเน่ไป2-0 เตนาน่าพ่ายกับทางด้านเลเช่ไป1-4 และสเปานะครับเสมอกับทางด้านโกเซนซ่าไป2-2 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษนะครับวิมเบิลดันเสมอกับชาลตันไป1-1 วีแกนเอาชนะด้านเอ็กลิงตันไป3-0 แคมบริดจ์ยูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านวีคอมไป1-4 พีวูดเสมอกับลิงคอนไป1-1 วีตันคินดอนนะครับเอาชนะด้านคูอเล็กซานดราไป2-1 วอลแคมเอาชนะด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป2-1 และโบตันเสมอกับทางด้านบอร์สมัตไป1-1 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอาชนะด้านควีนพาร์คไป1-0 มิลวอลพ่ายกับทางด้านสวอนซีไป0-1 ปีเตอร์โบโลเสมอลูตันทาวน์ไป1-1 เบตันเอาชนะด้านแบ็กพูลไป1-0 และเรดดิ้งนะครับเอาชนะด้านสโต๊กซิตี้ไป2-1 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมันนะครับฮัมบูร์กครับเอาชนะด้านเอสเบเกเอาไป4-0 ผลฟุตบอลเจลีกนะครับเซเรโซโอซาก้านะครับพ่ายกับทางด้านคาชิวะเรโซไป0-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับอันดับ 1 ยังเป็นคาชิวะเรโซครับ7นัด16แต้มส่วนทางด้านเซเรโซโอซาก้านะครับอยู่อันดับที่5นะครับ7นัดมี9แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับเบนฟิก้าพ่ายกับทางด้านลิเวอร์พูลไป1-3 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะด้านแอตเลติโกมาดริดไป1-0 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ